มาอีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเรานำเสนอข่าวเสี่ยแป้ง นาโหนดจำได้ว่าผมกับคุณนุ่นมาทำงานที่โมโนใหม่ๆข่าวนี้เป็นข่าวที่ดังมากและเราเริ่มเล่าตั้งแต่ช่วงแรกที่ผมสองคนมาทำงานเนี่ยนะฮะแต่สุดท้ายครับผู้ชมครับปฏิบัติการ 222 วันที่เสี่ยแป้ง นาโหนดหลบหนีออกจากประเทศไทยไปจริงๆตอนนั้นโอ้โหจำได้ไปตามที่เขาไปตามต่างๆสุดท้ายคุณผู้ชมรู้ไหมฮะเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่บอกไปเจอที่ไหนรู้ไหมอินโดนีเซียคุณผู้ชมครับผมขณะที่เที่ยวบาหลีนะครับพบว่ามีการซ่อนตัวอยู่ในคอนโดหรูและที่สำคัญนะถามว่าทำไมที่ผ่านมาจับไม่ได้
อ๋อ
ตัวเสี่ยแป้ง นาโหนดแกล้งเป็นใบ้ฮะและมีการถือพาสปอร์ตปลอมเป็นคนอินโดนีเซียอีกต่างหากแต่ถามว่าทำไมงานนี้ตำรวจไทยถึงสามารถจับได้และตำรวจอินโดนีเซียให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเพราะคุณผู้ชมฮะแพ้เพราะผู้หญิงฮะ
อุ๊ย
ผู้หญิงทะเลาะกันนะคุณผู้ชมฮะแล้วมีแฟนใหม่ที่อินโดอีกต่างหากฮะ ทางด้านของทางการไทยก็เตรียมมีการไปรับตัวกลับมาแล้วนะครับเพื่อที่จะสอบหาเส้นทางหลบหนีและเส้นทางทางการเงินโดยเจ้าที่มั่นใจครับว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ชิงตัวประกันเกิดขึ้นครับ
Bahasa Indonesia? Hah? Bisa? Orang Aceh kan? Orang Aceh? Orang Aceh atau orang mana?
นี่เป็นคลิปที่ตำรวจอินโดนีเซียนะครับสามารถที่จะจับกุมตัวนายชาวลิตทองด้วงครับหรือว่าที่เราเรียกกันคือเสี่ยแป้ง นาโหนดนักโทษหลบหนีคดีนะครับหลังจากก่อเหตุหลบหนีคดีจากโรงพยาบาลมหาราชจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งแต่เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2566 และคุณผู้ชมคงจำกันได้โอ้ตอนนั้นเรานำเสนอข่าวฮะเสี่ยแป้งไปหลบอยู่บนเขาว่าจะอยู่ที่โน่นที่นี่ถึงมีการเผชิญหน้าต่างๆแต่สุดท้ายฮะคุณผู้ชมฮะ222 วันที่หนีไปจนมุมที่อินโดนีเซียครับเรื่องนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางการไทยเนี่ยได้ตามตัวเสี่ยแป้ง นาโหนดมาโดยตลอดนะฮะส่วนรายละเอียดการหลบหนีนะครับขอให้ได้ตัวเสี่ยแป้ง นาโหนดจะได้รู้ข้อมูลมากกว่านี้ซึ่งการนำตัวกลับไทยก็จะเป็นไปตามขั้นตอนทางกฎหมายของอินโดนีเซียนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะว่าขณะนี้เสี่ยแป้ง นาโหนดเนี่ยถือหนังสือเดินทางปลอมของอินโดนีเซียครับแล้วก็เคยถูกจับกุมมาแล้วหลายครั้งก็จริงแต่ปรากฏฮะคุณผู้ชมเสี่ยแป้งทำยังไงรู้ไหมฮะจะแสดงตัวคือพูดไม่ได้ฮะคือกลายเป็นคนใบ้ไปซะอย่างนั้น
อืม
เพราะว่าไม่สามารถพูดภาษาอินโดนีเซียได้แต่จากการสืบสวนนะครับที่นำไปสู่การจับกุมในครั้งนี้ก็คือมาจากตำรวจไทยคุณผู้ชมตำรวจไทยนี่ตามไปถึงอินโดนีเซียเลยนะฮะไปแกะรอยฮะจนกระทั่ง มีการไปทำสิ่งนี้ด้วยฮะคุณผู้ชมฮะก็คือมีการไป ประสานไปยังทางตำรวจอินโดนีเซียจนสามารถจับได้ฮะทีนี้คุณผู้ชมฮะถามว่าทำไมงานนี้เสี่ยแป้ง นาโหนดถึงจนมุมจนได้
อืม
เบาะแสสำคัญคือมีผู้หญิงหลายคนจากเมืองไทยเนี่ยแหละคุณนุ่นบินไปหาเสี่ยแป้ง นาโหนดที่อินโดนีเซียตลอด
อ๋อ
เจ้าหน้าที่จับตรงนี้เนี่ยแหละฮะว่าเอ๊ะทำไม คนใกล้ชิดผู้หญิงใกล้ชิดกับเสี่ยแป้งเนี่ยบินไปอินโดนีเซียบ่อยจังเลยนี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะก็เลยกลายเป็นว่าเป็นหลักฐานชั้นดีเลยครับคุณผู้ชมครับแต่รายละเอียดอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนแต่ไม่ขอระบุว่าเป็นคนในครอบครัวหรือไม่แต่เท่าที่ดูเบื้องต้นไม่ใช่คนในครอบครัวซึ่งเชื่อมโยงกับกรณีการจับชาวอินโดนีเซียไปเรียกค่าไถ่ด้วยโดยก่อนถูกจับฮะเสี่ยแป้ง นาโหนดมีการไปเที่ยวบาหลีและทะเลาะกับผู้หญิงชาวอินโดนีเซียคือยังไงรู้ไหมคุณผู้ชมอธิบายตรงนี้คือปรากฏเสี่ยแป้งมีแฟนอยู่ที่อินโดนีเซียเป็นคนไทย ผู้หญิงไทยไปตามที่อินโดปรากฏโดนผู้หญิงไทยไล่กลับ
นั่น
มันไม่พอมันไม่จบตรงนั้นนะคุณนุ่นเสี่ยแป้งก็มีแฟนเป็นคนอินโดอีกเหมือนกัน
โอ้โห
แล้วปรากฏคุณผู้ชมก่อนจะบินไปบาหลีเสี่ยแป้งมีแฟนใหม่แฟนใหม่ก็เลยไปทะเลาะกับแฟนที่อินโดนีเซียคือมันมาลุมมาตุ้มมากฮะแต่สุดท้ายงานนี้ก็แพ้เพราะผู้หญิงฮะคุณผู้ชมฮะจึงเป็นที่มาของการจับกุมและที่สำคัญเมื่อได้ตัวเสี่ยแป้ง นาโหนดแล้วแน่นอนฮะทางรัฐมนตรียุติธรรมบอกว่าจะต้องมีการขยายผลเครือข่ายองค์กรอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วยครับไปฟังเสียงของพลเอกทวีสอดส่องครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ
เนื่องจากแป้ง นาโหนดเนี่ย ได้พอได้หนีจากประเทศไทย ได้ไปปลอมพาสปอร์ตเป็นคนอาเจะ และเข้าไปอยู่ในอินโดนีเซีย แต่อยู่แบบระมัดระวัง โดยเฉพาะอยู่หลักใหญ่ๆก็อยู่ที่เมดาน อยู่ที่บาหลีแล้วก็อยู่หลายๆแห่ง และทางรัฐบาลอินโดโดยเฉพาะทางตำรวจอินโดก็ได้ ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่ง จนกระทั่ง เมื่อเช้า ได้มีการจับกุม ตัวได้นะฮะที่บาหลี และเมื่อสักครู่นี้ก็ได้วิดีโอคอลมากับผม ให้ผมได้สอบปากคำแป้งก็ยืนยันว่าเป็นแป้งจริง
นะฮะยืนยันว่าเป็นแป้งจริงเพราะว่าพันตำรวจทวีสอดส่องเองท่านรัฐมนตรียุติธรรมเองก็มีการวิดีโอคอลกับเสี่ยแป้งเนี่ยนะฮะซึ่งก็เสี่ยแป้งยอมรับกับพันตำรวจทวีว่าจนมุมแล้วเพราะว่าชะล่าใจนะฮะซึ่งทางการของไทยเองก็ได้ขอให้เสี่ยแป้งเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็จะรับรองความปลอดภัยซึ่งหากเป็นไปได้ในวันนี้นะครับถ้ารับตัวกลับมาได้ก็จะรับตัวกลับมาประเทศไทยเพื่อดำเนินคดีต่อไปแต่ว่าเนื่องจากมีคดีการหลบหนีเข้าประเทศอินโดนีเซียโดยใช้พาสปอร์ตปลอมระหว่างประเทศก็เดี๋ยวดูนะครับว่าจะสามารถดำเนินคดีรวบคดีในประเทศไทยได้หรือไม่เพราะว่าคดีที่เสี่ยแป้งมีเอาเฉพาะในเมืองไทยก่อนฮะตั้งแต่ปี
อ๋อ
50 ถึงปี 62 อ่ะ 12 คดีอุกฉกรรจ์นะฮะและยังไม่นับรวมคดีหลังจากที่หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชด้วยก็อย่างน้อยข้อหาอะไรอะหลบหนีออกจากเรือนจำถูกไหมฮะ
ค่ะ
และข้อหาต่างๆหลบหนีระหว่างประเทศนู่นนี่นั่นอีกเดี๋ยวว่ากันครับผู้ชมเพราะว่านักข่าวจริงๆถามท่านนายกเศรษฐาทวีสินบอกว่าห่วงไหมว่าจะมีการชิงตัวประกันเกิดขึ้นเพราะเสี่ยแป้งถ้าเหมือนหนังคือ Catch Me If You Can นายกเองก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ต้องมีการระมัดระวังแล้วก็สั่งการไปทั้งตำรวจแล้วก็ทางรัฐมนตรียุติธรรมดูแลเรื่องนี้แล้วครับ
ค่ะก็เข้าใจว่าจะชะล่าใจเพราะผ่านไป200วันแล้วนะคะแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไทยก็สามารถประสานจนตามจับได้ในที่สุด